โรงน้ำแข็งร้างหลังเมือง ฉันทำงานเป็นกะดึกที่นี่มา 5 ปีแล้ว เรื่องมันเริ่มจากอุบัติเหตุเมื่อ 10 ปีก่อน พนักงานคนหนึ่งถูกขังในห้องแช่แข็ง แล้วระบบก็ดันขัดข้อง ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเขา หลังจากนั้นมา คนที่เข้าเวรดึกมักจะเจอเรื่องแปลกๆ ฉันเองก็เจอบ่อยมากด้วย คืนแรกที่ฉันเห็น คือไอเย็นยะเยือกที่ลอยต่ำเหนือพื้น ทั้งๆ ที่เครื่องทำความเย็นมันเสียไปนานแล้วนะ แล้วก็เสียงเคาะ ก๊อก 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 เคาะที่ผนังห้องแช่แข็งสามครั้งเป็นจังหวะเดิมๆ ทุกคืน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันเคยถามยามที่เข้าเวรพร้อมกัน เขาแค่ส่ายหน้าแล้วบอกว่า อย่าไปยุ่งกับมันเลยหนู มันไม่ดี คืนนั้นฉันตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ห้องแช่แข็ง เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง ก๊อก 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 คราวนี้ฉันได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา แทรกมากับไอเย็น ช่วยด้วย ฉันรีบวิ่งออกมาแทบไม่ทัน ตั้งแต่วันนั้นฉันไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้อีกเลย ฉันรู้ว่าในห้องแช่แข็งนั่นยังมีใครบางคนหรืออะไรบางอย่างที่ยังคงติดอยู่ในนั้น และเสียงเคาะนั่นคือลมหายใจสุดท้ายที่กลายเป็นไอ ความทรมานที่ไม่สิ้นสุด